หลายคนชอบกินผักดิบเยอะๆ เพราะอยากได้สารอาหารและวิตามินที่ครบถ้วน แต่รู้หรือไม่ว่ามีผักบางชนิดที่ไม่ควรกินดิบ เพราะเป็นอันตรายถึงชีวิต สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health Time ช่วงเวลาที่จะช่วยให้คุณมีแต่สุขภาพที่ดี แน่นอนว่าทุกคนยังจำภาพผักและผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสมดุล แต่หากคุณกินแบบผิดๆ โดยเฉพาะการรับประทานแบบดิบๆ ในปริมาณมาก อาจจะได้รับโทษมากกว่าประโยชน์ และอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตแบบที่ไม่รู้ตัว เรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีผักชนิดใดบ้างที่ไม่ควรรับประทานแบบสดๆ ในปริมาณมากๆ อันดับแรกคือกะหล่ำปี สัมผัสกรอบๆ หวานนิดๆ ทำให้กะหล่ำปีเป็นผักในดวงใจของใครหลายคน ในงานวิจัยพบว่าสารอาหารกลูตามีนในกะหล่ำปี จะช่วยกระตุ้นให้กระเพาะและลำไส้ สร้างเยื่อบุกระเพาะได้เร็วขึ้น จึงทำให้แผลในกระเพาะและลำไส้หายเร็วขึ้น อีกทั้งยังเป็นผักที่มีวิตามินซีสูง แต่การที่จะได้รับประโยชน์จากที่กล่าวมาอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อนำมาปรุงสุกแล้วค่อยรับประทาน เพราะในกะหล่ำปีดิบจะมีสารออกซาเลต หากเราได้รับสารนี้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดโรคนิ่วขึ้นได้ และสารกอยโตเจน ซึ่งเป็นสารที่คอยยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ในร่างกายของเรา ซึ่งจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรานั้น ดึงไอโอดีนจากเลือด เพื่อนำมาใช้ได้น้อยกว่าปกติ จนทำให้เกิดโรคคอพอกขึ้นได้ ซึ่งสารเหล่านี้สามารถสลายตัวได้อย่างรวดเร็วเมื่อโดนความร้อน และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เราจึงไม่ควรรับประทานกะหล่ำปีแบบดิบๆ และอันดับต่อมาคือถั่วฝักยาว อีกหนึ่งผักที่นิยมกินสดๆ แกล้มอาหารต่างๆ ทั้งน้ำพริกและส้มตำ แต่รู้หรือไม่หากกินในปริมาณที่มาก อาจทำให้คลื่นไส้ อาเจียน และเกิดอาการท้องเสียได้ เพราะถั่วฝักยาวเป็นผักที่มีปริมาณไกลโคโปรตีน รวมทั้งแลคตินสูง และนอกจากกะหล่ำปีและถั่วฝักยาวที่ไม่ควรกินดิบ ถั่วงอก ผักที่หลายๆคนชอบรับประทานแบบดิบๆ ก็เป็นหนึ่งในผักที่ไม่ควรกินสดเช่นกัน เพราะการรับประทานถั่วงอกดิบทำให้เสี่ยงต่อการได้รับสารโซเดียมซัลไฟต์หรือเรียกอีกอย่างว่าสารฟอกขาว หากได้รับในปริมาณมาก และเป็นผู้ที่แพ้สารชนิดนี้ด้วยแล้ว อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ มีลักษณะหายใจขัด ความดันโลหิตต่ำ และมีอาการปวดท้องร่วมด้วย และต่อมาคือผักโขม กรดออกซาลิในผักโขมดิบอาจส่งผลให้ลำไส้ของเราระคายเคือง และยังเป็นตัวขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียม ซึ่งในภายหลังจะส่งผลให้เราเป็นโรคนิ่ว นอกจากนี้หน่อไม้ก็เป็นหนึ่งในผักที่ไม่ควรรับประทานดิบ เพราะในหน่อไม้สดจะมีสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับสารนี้ในปริมาณมาก สารนี้จะเข้าไปจับกับฮีโมโกลบิน ส่งผลให้เกิดอาการขาดออกซิเจน จนทำให้หมดสติ และอาจเสียชีวิตได้ในที่สุด รวมถึงมันสำปะหลัง ทางสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค ได้ประกาศแจ้งเตือนว่า หากมีการรับประทานมันสำปะหลังดิบ โดยเฉพาะในส่วนหัว ราก และใบ อาจจะมีพิษส่งผลให้ถึงตายได้ ซึ่งพิษในมันสำปะหลังจะเข้าไปขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจ ในรายที่ได้รับพิษน้อยที่สุด ก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มีอาการปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้ และอุจจาระร่วง อย่างไรก็ตามทุกปัญหาความเสี่ยงรับสารพิษต่างๆ จะจบลงเมื่อนำผักเหล่านี้ไปปรุงให้สุก โดยผ่านความร้อน เพื่อที่จะสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัย และได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ขอขอบคุณที่มาบทความ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์สารนิเทศทางอาหาร ด้วยความห่วงใยและใส่ใจจากโรงพยาบาลบางปะกอก 3 โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ดูแลด้วยหัวใจ